เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาของเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life National by Yamaha นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมที่สุดจะ Exclusive ภายใต้คอนเซปต์กล้าที่จะไป กล้าที่เป็น กล้าไปกับฟิน at ระยอง เป็นกิจกรรมที่ให้ความสนุกกับชาว Yamaha FINN กินหรูอยู่สบาย สนุกทุกกิจกรรม กล้าไปกับฟิน โดยทั้งนี้คุณพลัดประวีชานนท์ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มรถสปอร์ตและรถครอบครัว พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงของบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด ร่วมกันปล่อยขบวน Yamaha FINN จากสมาชิกชาว Yamaha FINN และคณะสื่อมวลชนกว่า 100 คัน ถ้ารวมเป็นจำนวนคนแล้วก็มากกว่า 150 คนด้วยกัน ที่พร้อมใจมาร่วมกิจกรรมสุด Exclusive กับทริปกล้าที่จะไป กล้าที่เป็น กล้าไปกับฟิน at ระยอง โดยขบวนสุด Exclusive ของชาว Yamaha FINN ในครั้งนี้ ก็ได้รับการดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางการขับขี่ จากสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha หรือ YRA โดยกิจกรรมครั้งนี้มีความสนุกสุดฟินเต็มรูปแบบ อาทิ การเดินทางสักการะศาลเจ้า นาจาซาไทจือ อิ่มอร่อย ครบทุกมื้อกับซีฟู้ดรสเด็ด พร้อมปาร์ตี้สุดมัน และรับของรางวัลอย่างมากมาย ยังไม่จบนะคะ มีการเข้าร่วมกิจกรรม Fin to Fight กับการขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha Finn ในรูปแบบ Cycle Cross ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ในรูปแบบของรถครอบครัวแบบนี้ แต่ Yamaha Finn ทำได้ และสำหรับทริปกล้าที่จะไป กล้าที่เป็น กล้าไปกับฟิน at ระยอง ได้สร้างความประทับใจให้กับชาว Yamaha Finn เป็นอย่างมาก ในรูปแบบกิจกรรมและความมันตลอดทั้งงาน พร้อมของรางวัลติดไม้ติดมือกันกลับบ้านอย่างครบถ้วนและมีความสุขกันทีเดียวเชียว เดี๋ยวไปฟังคุณพลัดประวีชานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มรถสปอร์ตและรถครอบครัว ได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการถึงจุดประสงค์ของงานไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราพาลูกค้าที่ขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะครับมา touring ที่จังหวัดระยองนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับเป็นปีที่2แล้วนะครับที่เราจัดต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วเราเริ่มต้นจากการที่เราพยายามสร้างคลับ community ของ Yamaha Finn นะครับในโลกออนไลน์นะครับแล้วก็เห็นว่าในปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นว่าได้การตอบรับดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ก็มี ลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกในคลับเยอะขึ้นนะครับ ก็มีลูกค้าเรียกร้องอยากให้เราจัด touring ขึ้นมานะครับ ปีที่แล้วเราก็จัดเป็นปีแรกนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในครั้งแรกก็มี ลูกค้าเข้าร่วมขับขี่กับเราประมาณ 50 คันนะครับ แล้วก็มีเสียงเรียกร้องจากลูกค้าต่อเนื่องมายังปีนี้นะครับ ปีนี้เราก็เปิดเป็นปีที่2นะครับ มาที่จังหวัดระยองนะครับ กิจกรรมอย่างนี้นะครับ ก็ทางเราเองทาง Yamaha เองเนี่ยก็พยายามที่จะ ถือเป็นการตอบแทนกับลูกค้าที่ใช้รถจักรยานยนต์ Yamaha FINN ด้วยนะครับ ก็พยายามจัดอย่างดีที่สุดนะครับ ให้เป็นความประทับใจกับลูกค้านะครับ พามาท่องเที่ยวนะครับ กินดีอยู่ดี มีเติมน้ำมันให้นะครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ แล้วก็กิจกรรมก็มีมากมายนะครับ อย่างวันนี้เองเนี่ยเป็นวันที่2นะครับของการท่องเที่ยวทริประยองวันนี้นะครับ ก็พาลูกค้ามาชมการแข่งขันนะครับรถจักรยานยนต์ Yamaha FINN ที่ลงสนามเป็นลักษณะ cyclocross นะครับชื่อว่ารายการ Fin to Fight นะครับ ก็ลูกค้าทุกคนที่มาก็ได้มีโอกาสได้ร่วมลงทดลองขับขี่ด้วยลงแข่งขันด้วย เราก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มีเป็นโล่รางวัลให้ด้วย แล้วก็ มีของรางวัลจากสปอนเซอร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ว่ารถจักรยานยนต์ Yamaha FINN สามารถ ทำอะไรได้บ้างนะครับ นอกจากการใช้งานทั่วไปแล้วก็สามารถเอามาแปลงเป็นรถ cyclocross ขี่บนสนามที่เป็นสนามทางฝุ่นได้นะครับ ก็ได้เห็นรูปแบบการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากน้องๆที่อยู่ใน Yamaha Club นะครับ ช่วยกันติดตามแล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับบริษัทแล้วก็ทาง Yamaha มากนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมปุ้ยสมัครเลนนะครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเป็นกิจกรรม Yamaha FINN นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับ Yamaha FINN กับการเดินทางไกลเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับเครื่องนิ่มดีขับสบาย ถ้าวิ่งสัก100ก็ประมาณ45-46โลลิตรได้อยู่
โอ้แน่นอนนะนี่คือจุดเด่นของ Yamaha FINN อยู่แล้วเนอะตัวรถนี่คิดว่าพร้อมไหมครับวันนี้
แน่นอน100%
คนก็พร้อมใช่ไหม
ใช่ครับคนพร้อมพร้อมแต่เมื่อคืนแล้วครับ
พร้อมแต่เมื่อคืนแล้ว ตรงนี้เนี่ยเติมกันเต็มถังทุกคน ซึ่งต้องขอบคุณทาง Yamaha ด้วยนะครับที่ support ตรงนี้เรียกว่าดูแลกันตั้งแต่เริ่มทริปเลยนะครับ และจุดนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าหนาจานั่นเองนะครับสายมูเตลูเนี่ยแน่นอนว่าต้องมาที่นี่เลยนะครับ
ยามาฮ่า
นี่คือโรงแรมดีวาลีนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับบรรยากาศปาร์ตี้คืนนี้กันครับผม และบอกเลยครับว่านี่คือกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้นะครับกับ Fin to Fight นะครับ
มันเป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่าผมยังไม่เคยขี่ฟินสไตล์วิบากเหมือนกัน
รถที่เราไปขี่เนี่ยมันไม่ได้ปรับเยอะครับ มีเพิ่มเข้ามาแค่เรื่องของวงล้อยางท่อไอเสีย แล้วก็สเตอร์ ที่เหลือเนี่ยโดยเฉพาะเครื่องยนต์อ่ะเดิมหมดเลยครับ ผมลงไปขี่ผมยังไม่อยากหยุดอ่ะ
รวมทั้งทริปนี้ถือว่าโอเคเยี่ยมเลยครับ ระดับ 5 ดาวเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยดูแลเรื่องอาหารการกินดีมากเลยครับ
ครับ
จนไปถึงตลอดเส้นทางเลย
ครั้งหน้าคิดว่ามันกว่าเดิมไหม
มันกว่าเดิมครับ จัดใจกว่าเดิมแน่นอน
ก่อนจะเบรกในช่วงหนึ่งของรายการนะคะ ขอประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ใช้รถ Yamaha Finn ทั่วประเทศไทย กิจกรรมดีๆ แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ เพียงคุณใช้ Yamaha Finn และสมัคร Yamaha Club ที่หน้าร้านผู้แทนจำหน่าย Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้ติดตามกิจกรรม กับ Yamaha Finn กันอย่างครบครัน และที่สำคัญ คุณผู้ชมสามารถติดตามและสอบถามข้อมูลได้ที่หน้า Facebook Yamaha Society ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ คุณผู้ชมก็สามารถเป็นสมาชิก Yamaha Finn ได้ เพียงแต่คุณใช้รถ Yamaha Finn และในขณะนี้นะคะ Yamaha Finn ก็ยังมีนโยบายในการรับประกันรถ 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง เพียงแต่คุณผู้ชมนะคะ สามารถนำรถจักรยานยนต์ Yamaha Finn เข้ารับการดูแลบำรุงรักษาตามระยะทาง กับทางศูนย์โปรแคร์ที่หน้าร้าน Yamaha Square ทุกสาขาทั่วประเทศไทย อย่าลืมที่จะดูแลบำรุงรักษารถนะคะ เวลาออกทริปจะได้มีความสนุกร่วมกันอย่างเต็มที่ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจ เดียวกัน